Mu-X เข้าใหม่พี่ความสวยให้ร้อยโครงสร้างให้ร้อยเลยครับ โครงสร้างเดิมรถสวยและรถมีทรงนะช่วงล่าง Profender ทั้งคัน ช่วงล่าง Profender ทั้งคัน คันนี้ตัวรถได้สีดำนะครับ ปี สองพันสิบห้า พี่ดู body พี่ดู body รถปี สองพันสิบห้า นะครับ สวยกริบแบบนี้นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจรถครอบครัว SUV นะครับ ราคาไม่ข้าม หกแสน พี่คันนี้ผมบอกเลยแค่ ห้าแสน นิดๆเท่านั้นนะครับ ไปชมรายละเอียดได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ วันนี้อยู่กับผมเนสออโต้คาร์นะครับ และวันนี้จัดรถครอบครัวให้อีกแล้วนะครับ วันนี้มีตัว Mu-X นะครับ เป็นตัวปี สองพันสิบห้า นะ ตัวรถเนี่ยได้สีดำนะ เครื่องยนต์เป็น สามจุดศูนย์ นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ เป็นตัว สามจุดศูนย์ ทู ดับเบิลยู ดี นั่นเองนะครับ คันนี้ก็มีการปรับเซตช่วงล่างนะครับ แล้วก็ทำทรงให้ดูน่าขับมากขึ้นนะครับ body เนี่ยเป็นปี สองพันสิบห้า นะ สิบสี่ สิบห้า จริงๆ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มันหน้าเหมือนกันนะครับ วันนี้ได้สีดำเข้ามารถเข้ามาใหม่นะครับนะเลขไมล์อยู่ที่แสนสามนะเลขไมล์อยู่ที่แสนสามนะครับ ราคาค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ กับรถครอบครัว พี พี วี เจ็ด ที่นั่งนะครับ หรือ SUV นั่นเองนะครับ หลายท่านก็เรียก SUV หลายท่านก็เรียก พี พี วี นะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าถูกต้องน่าจะต้องเป็น SUV นะนะครับ คันนี้ก็ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับเจ้าตัว Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ นะครับ ทู ดับเบิลยู ดี คันนี้นะ เลขไมล์แสนสามรถสวย คันนี้ก็ได้ช่วงล่างเป็นของ Profender ทั้งหมดเลย แล้วก็ล้อแม็กเป็น ที อี นะครับ ยางก็จะเป็นยาง soft ปี สองพันยี่สิบสาม เนาะนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์เหมือนเดิมหลายท่านรู้ดีอยู่แล้ว ตัวกระจังเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกแล้วก็ตัว daytime ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวล้อแม็กเป็น ที อี สีออกเป็นเทาๆเข้มๆนิดนึงนะ รุ่นนี้เป็นดิสคู่หน้าด้านหลังเป็นดำนะครับ รถถือว่าสมบูรณ์ สมบูรณ์และขับดีมาก ขับดีมากนะครับ เนี่ยยางต้องบอกว่ายางใหม่ ล้อแม็กใหม่ ไม่บุบไม่เบียด ล้อเป็นขอบ สิบแปด นะครับ โช้คก็เป็น Profender หน้าหลังเลยนะครับ ผมก็ไปแอบดูมาแล้วนะครับ เป็น Profender หน้าหลัง คือคันนี้รถดูดีมีเสน่ห์ รถดูดีมีเสน่ห์นะครับ รถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับสำหรับคันนี้ถ้าเผื่อใครอยากเข้ามาดูรถทดลองขับก็ได้นะครับ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ คือรถดูมีทรงแบบน่าขับน่าใช้มากนะครับ น่าขับน่าใช้มาก ตัวนี้เป็น เจ็ด ที่นั่ง <coughs> เป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับ ด้านหลังก็เป็นตัวดรัมเบรกนะครับ พวกถ้อยทรงถ้อยเสียเขาก็เดินใหม่หมดเลยนะนะ เป็นสแตนเลสมาใหม่หมดเลย แล้วก็ปลายท่อก็เป็นปลายท่อไดนะครับนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันของค่ายอะไรนะ เจ เอส อะไรนะ เจ เอส Racing Part Thailand นะครับ ช่วงล่างเขาเป็น Profender หมดเลย ผมอาจจะไม่ได้มองเห็นนะ แต่ผมเอากล้องเข้าไปใต้รถแล้วกันนะครับ นะมันต้องส่องด้านข้างถึงจะเห็น นะด้านท้ายฝาท้ายตัวนี้เป็น manual นะครับคาดหลังก็เป็นโครเมียม ปกติโลโก้ Isuzu โลโก้ Mu-X อยู่ครบนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมโหมดช่วยเอระบบช่วยการขับขี่นะครับ อี เอส ซี แล้วก็เสาวิทยุแบบ Finshark นะครับแล้วก็ตัว rack หลังคาให้ ตัวรถปี สิบห้า ถือว่าสวยจัดไฟแนนซ์ได้นะครับอาจจะผ่อนได้แค่ประมาณ หก ปีนะถ้าสูงสุด คันนี้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าซื้อเงินสดก็มี แวต เพราะว่าคันนี้ไม่ใช่รถบ้านนะครับคันนี้เป็นรถประมูล นะครับถือว่าสมบูรณ์นะสีเสือทุกอย่างคือแบบโอเคเลยสวย ยอมรับเลยว่าสวย รถปี สิบห้า นะครับ สภาพ body อยู่ได้ขนาดนี้คือ the best แล้วนะ นะครับ นี่ดูโครงสร้างเม็ดอาร์คไม่มีขยับ นะครับ ด้านบนมันก็จะมีรอยย้ำเม็ดอาร์คอยู่ สอง จุดตรงนี้ นะตรงนี้มันจะเป็นรอยพับรอยต่อของหลังคา นะครับ ตรงนี้ก็หัวน็อตไม่มีแกะเลยนะครับ สอง จุด นะครับนี่ฝั่งนี้อีก สอง จุด นะครับ ถือว่าสมบูรณ์เลยนะ ใครที่สนใจคันนี้ก็ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ หรือ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะ M I I Z M I Z Z ที่ผม ขึ้นโชว์ไว้หน้าจอด้านซ้ายนะครับ หรือจะโทรก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ บางทีโทรมันก็เออบางทีโทรก็ติดสาย นะ เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ ภายในถือว่าสวยสมบูรณ์นะ ตัวเบาะก็มีพรมกระดุมเข้ารูปให้เรียบร้อย จริงๆจะดึงขึ้นแหละ แล้วแต่เห็นข้างนั้นพับก็เลยพับลงไปนะเดี๋ยวดึงขึ้นให้ดูก็ได้ ดึงขึ้นให้ดู นะครับ เนาะถือว่าเนี่ยภายนงภายในสวยหมดเลยนะ ภายนงภายในสวยหมดเลย นะตัวเบาะก็ได้เป็นสีออกครีมครีมเบจเบจนิดนึง ครีมครีมเบจเบจสะอาดสะอาดนะครับ แล้วรถอยู่เสรีไทย หกสิบสี่ นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับเจ้าตัว Isuzu Mu-X สีดำคันนี้เนาะผมพาชมภายในคันนี้มีกล้องถอยพร้อมนะครับ ทุกอย่างพร้อมหมด คือรถสีดำติดฟิล์มเข้มๆแบบนี้คือดูหล่อมาก ดูหล่อมากนะโป่งลงโป่งล้อคือทุกอย่างสวยหมด นะเอาด้านหลังเป็นดิสเบรกอันนี้เขาแปลงเป็นดิสเบรกมาแน่เลย รถปี สิบห้า ส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่ดิสเบรก นะครับ แต่ว่าดีเลยปลอดภัยเลยทีนี้สบายมากขึ้น นะเวลาเอาไปใช้งานนะฮะก็อุ่นใจยิ่งขึ้นเลย แล้วภายในก็ได้เป็นโทนสีเบจครีมๆตัดกับลายไม้ ตัดกับลายไม้สวยๆนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับ เมื่อเดือนที่แล้วก็มีลูกค้าต่างจังหวัด ห้า ท่านเลยนะครับ นะก็รับรถไปแล้ว สาม ท่านเหลือ สอง ท่านนะครับ ผมต้องทยอยจัดไฟแนนซ์ให้ล่าช้ายังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันประสานไปต่างจังหวัดอะบางทีเจ้าหน้าที่ไม่ใช่เจ้าที่กรุงเทพ คุยยาก คุยยาก นะมันก็แล้วแต่ไฟแนนซ์นะจริงๆมันก็แล้วแต่เงื่อนไขไฟแนนซ์แล้วก็ตัวประวัติเครดิตลูกค้าด้วยนะครับ ผมก็พยายามดันให้ให้ทุกเคส นะครับ ลูกค้าไกลสุด อืมของเดือนนี้ใช่ไหมเดือนนี้วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดไกลสุดน่าจะมาจากน่าน นะน่านแล้วก็มีร้อยเอ็ด นะครับ มีร้อยเอ็ด มีน่านมีร้อยเอ็ด มีอยุธยา นะครับ แล้วก็อีกจังหวัดหนึ่งจังหวัดอะไรนะ จำไม่ได้แล้วนะอันนั้นลูกค้าคนนั้นจองรถกระบะไว้ นะครับ ตัวเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้าภายในสวย พวงมาลัยเป็น multifunction ฝั่งซ้ายนะครับ เป็น multifunction ฝั่งซ้าย เดี๋ยวผม on สวิตช์ให้ดู นะครับ จะได้เห็นตัวเลขมงเลขไมล์นะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ ก็มีจอมีกล้องแอร์เป็น auto นะครับ เกียร์ก็เป็นอัตโนมัติ นะครับ เกียร์ก็เป็นอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ปรับเป็น Tiptronic ได้ นะครับ ปรับเป็น Tiptronic ได้นะครับ ถือว่าสวยเลยเลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน นะครับหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบสองกิโล นะครับ คือ รถเนี่ยเดี๋ยวผมขยายภาพให้ดูด้านใน คือสวยมากจริง นะผมไม่ได้อวยนะ รถปี สิบห้า แล้วอยู่ในสภาพ body แบบนี้ได้อะ คือสวยจริงมีจอกลางมีแอร์หลังคือทุกอย่างพร้อมหมด ทุกอย่างพร้อมหมด นะครับนะเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ชม นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า cover เป็นโครเมียมนะครับเนี่ยเริ่มร้อนแล้วเมื่อเช้าคือแบบ ไม่มีแดดเลยนะ ผมได้ถ่ายคลิปหลายคลิปอยู่เหมือนกันวันนี้ ปกติฝนตกทุกวัน นะครับนี่หัวน็อตไม่มีขยับ คือถ้าร้อนยังสู้แล้วฝนตกคือทำอะไรไม่ได้เลย มืดก็มืด เสียงก็ดังนะครับ ปั๊มลม ปั๊ม เอ บี เอส ทุกอย่างอยู่ครบ เทอร์โบอยู่ตำแหน่งนี้ นะ เครื่องยนต์เป็น สามจุดศูนย์ นะครับ ก็ เดินสแตนเลสออกไปตั้งแต่ท่อไอเสียเลย นะครับ โครงสร้างเดิม โครงสร้างเดิมสวย นะครับ โครงสร้างเดิมสวยนะครับ ใครที่สนใจคันนี้ก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้ M I I Z M I Z Z นะครับ เป็น ไอ ดี Line นะฮะที่ผมขึ้นโชว์ไว้นะ จะสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี Line ส่วนตัวเลย คือก่อนหน้านี้ผมใช้ ไอ ดี Line ทำงาน ผมแยก ไลน์ กัน นะครับ แต่มันพอดีผม ทำงานไม่ค่อยสะดวกก็เลยเปลี่ยนใช้ ไลน์ ส่วนตัวเลยนะ ก็ทักมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ค่ำคือหลับนะครับ เช้าค่อยตอบนะ ฝากไว้ด้วยครับพี่ สามจุดศูนย์ นะครับ DVD Navigator นะครับ ปี สองพันสิบห้า รถสวยพร้อมใช้พี่ ห้าแสน นะครับ นะ ผมบอกเลยว่า ห้าแสน กว่าๆเท่านั้นเอง รถสวยจัดเลย